MedCMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอดแคสต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะ อาหารการกินที่ส่งผลทำให้เราเป็นโรคอาหารเป็นพิษได้ค่ะ อากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ส่งผลให้อาหารต่างๆบูดได้เร็วขึ้นนะคะ อาจมีสารพิษและก็แบคทีเรียเนี่ยปะปนอยู่นะคะ หากใครรับประทานเข้าไป ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษ ที่ทำให้เกิดอาการปวดท้องนะคะ ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรงขึ้น มีเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ถึงชีวิตค่ะโรคอาหารเป็นพิษนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุค่ะ ดังนั้นเราต้องมาทำความรู้จักกับโรคนี้ แล้วเตรียมพร้อมรับมือกับโรคนี้กันไว้ดีกว่าค่ะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้กับดิฉันแล้วค่ะ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง ณลินี ยิ่งชาญกุล อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาจารย์หมอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เกริ่นเข้ารายการมาเลยค่ะ สำหรับอาการของโรคอาหารเป็นพิษ แท้จริงแล้วเป็นยังไง เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อืม เรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ จริงๆแล้วเกิดจากการรับประทานอาหารหรือว่าน้ำดื่มอะค่ะที่ปนเปื้อนกับเชื้อโรคหรือว่าสารพิษเข้าไปเนาะแบ่งง่ายๆก็คือเชื้อโรคกับสารพิษ
ค่ะ
เชื้อโรคมาจากไหนก็อย่างเช่นแบคทีเรียไวรัสนะคะ แต่ว่าถ้าสารพิษเนี่ยอย่างเช่นอยู่ในพวกเห็ดพิษสัตว์พิษเอ่อก็จะเจอได้ในพวกปลาปักเป้าหรือว่าคางคกหรือว่าบางทีเป็นพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยค่ะพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มสารพิษหรือโลหะหนักเนาะก็แยกเป็นสองประเภทง่ายๆอะค่ะอาการที่เราจะเจอได้ก็อย่างเช่นที่อาการเด่นนะคะก็จะเป็นเรื่องของอาการปวดบิดท้องแล้วก็อาเจียนเนื่องจากว่าเราต้องการขับสารพิษออกจากร่างกายอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของอาการถ่ายเหลว นะคะ บางคนก็อาจจะถ่ายเยอะมากๆประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งต่อวันค่ะนี่คืออาการหลักๆ
ค่ะ สำหรับโรคนี้ค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ค่ะ เรื่องของอาหารเป็นพิษเกิดได้ทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าที่เราพบเจอในหน้าร้อนบ่อย
ค่ะ
เนื่องจากว่าอากาศร้อนทำให้พวกเชื้อโรคเนี่ยมันเติบโตได้เร็ว อาหารบูดง่ายไงค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้เราเจอว่าคนไข้เนี่ยมีอาการของอาหารเป็นพิษได้มาก ความชุกเยอะในเรื่องของหน้าร้อน
ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นอาหารข้ามคืนไว้ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยมันทำให้ท้องเสีย เกิดอาการอาหารเป็นพิษขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดจากอาหารที่เราดูหน้าตาแล้วไม่น่าจะมีการบูดเสียเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
อืมเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าจริงๆ ถ้า ถ้ามันจะถึงขั้นมีรสชาติที่เปลี่ยน หรือว่าเปรี้ยวขึ้น หรือว่ารสชาติเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ย ก็คือมันเริ่มเน่าแล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเริ่มต้นก่อนที่จะเน่าเนี่ย บางทีนี่แบคทีเรียจะมีการหมักก่อน หรือว่าอาจจะผลิตสารพิษออกมาก่อน
อื ม
ซึ่งตอนนั้นน่ะอาหารอาจจะรสชาติยังไม่เปลี่ยนก็ได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ แล้วด้านของการวินิจฉัยอาการอาหารเป็นพิษเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ อาการเนี่ยก็จะตรงการวินิจฉัยจะตามอาการเลยค่ะ ก็คือ
ค่ะ
จะมีอาการแบบอาเจียนเยอะเนาะ แล้วก็บางคนก็จะมีไข้ร่วมด้วย หรือว่าท้องเสียเยอะๆร่วมด้วยอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่ท้องเสียถ่ายเหลวหรืออาเจียนเยอะจนรับประทานอาหารไม่ได้
ค่ะ
แล้วมีอาการอ่อนเพลีย
ค่ะ
มีหนาวสั่น หรือว่าหอบเหนื่อยร่วมด้วย อันนี้ก็คือสูญเสียน้ำหรือเกลือแร่ค่อนข้างมากค่ะกรณีเหล่านี้ก็ควรที่จะมารักษาที่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ฟังเองที่เคยมีอาการเหล่านี้นะคะ เราอาจจะมองว่าอาการอาหารเป็นพิษเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะ แต่พอเป็นทีนึงก็ทรมานไปหลายวันเหมือนกันค่ะ ตรงนี้สำหรับวิธีการดูแลตัวเอง เบื้องต้นเลยค่ะ เมื่อเรามีอาการอาหารเป็นพิษต้องทำยังไงบ้างคะ
จริงๆการรักษาตัวเองเบื้องต้นเนี่ยสามารถทำได้นะคะ แล้วก็หมอก็อยากให้รักษาตัวเองเบื้องต้นก่อนที่จะมาโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมติอาการมีอาการอาเจียนเล็กน้อย หรือว่าถ่ายไม่มากนะคะ อยากให้เบื้องต้นเนี่ยรับประทานน้ำหรือว่าน้ำตาลผสมเกลือแร่เยอะๆ หรือเราเรียกว่า โอ อาร์ เอส นะเนาะ หรือน้ำผสมเกลือแร่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือดื่มทดแทนน้ำที่เราสูญเสียไป แต่อาการไหนที่ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าเราอาเจียนมากหรือว่าถ่ายมากจนกระทั่งเราเริ่มรู้สึกว่าอ่อนเพลีย นั่งลุกขึ้นนั่งแล้วมีหน้ามืด หรือว่านั่งแล้วเริ่มโคลงเคลงแล้ว อันนี้แปลว่าเราสูญเสียน้ำและเกลือแร่ค่อนข้างมาก แล้วเราดื่มชดเชยเข้าไปไม่ทันนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีอาการซึมลง มีไข้ อ่า หรือว่ามีหอบเหนื่อยร่วมด้วยนะคะ หรือเริ่มเบลอๆ อันนี้แปลว่าเราสูญเสียเกลือแร่ไปค่อนข้างเยอะละ แล้วเรากินทดแทนได้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นพวกนี้ควรที่จะมาโรงพยาบาล
อื ม เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอาการท้องเสีย
ค่ะ
การกินเกลือแร่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะ
คุณหมอคะ หลายๆคนที่มีอาการท้องเสีย มีไข้ มีความแบบแพนิคว่าตัวเองจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่า อันนี้ค่ะ
อืม
อยากจะให้คุณหมอเล่าให้พวกเราฟังค่ะ ว่าแท้จริงแล้วอาการมันต่างกันตรงไหนสังเกตยังไง
อืม จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องของโควิดนะคะ ที่มีอาการท้องเสียด้วยโควิดเด่นๆ จะเป็นเรื่องของอาการทางเดินหายใจตอนบนเนาะ
อื มค่ะ
ก็อาจจะมีเจ็บคอ มีน้ำมูก มีไออย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องของอาการท้องเสียบางทีเกิดจากปฏิกิริยาจากไวรัส
ค่ะ อื
ที่ทำให้อาจจะมีอาการเป็นไข้รุมๆ
ม
หรือว่ามีลำไส้แปรปรวน แล้วก็ทำให้เราถ่ายเหลวได้ แต่วิธีแยกกันเนี่ยก็คืออาหารเป็นพิษจะเด่นในเรื่องของอาเจียนเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายเยอะ
อาเจียนค่ะ
แล้วก็มักจะหายได้เองภายในสองวันค่ะ
สองวันก็อาการจะหายไปเองค่ะ
อืม ใช่ หนึ่งวันเนี่ยควรจะเบาบางลงละ
อื
นะคะ แต่ถ้าเป็นมากกว่านั้นเนี่ยก็ควรมาโรงพยาบาล
ม
แต่สำหรับโควิดเนี่ยก็จะเป็นด้านของทางเดินหายใจเป็นหลักค่ะ
ทางเดินหายใจ ก็ตอนนี้ค่ะ เป็นอะไรอาการอะไรทุกคนก็จะมีความแพนิคแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า นะ เพราะว่าอาการท้องเสียเองหรืออาหารเป็นพิษเนี่ย มีการถ่ายเหลว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นไข้ด้วยร่วมด้วยอย่างเงี้ย หลายคนก็อาจจะคิดว่า
อืม
เอ๊ะ อาจจะเกี่ยวกันหรือเปล่า อย่างงี้ก็อย่างที่คุณหมอเล่าให้เราฟังนะคะว่าโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยเป็นเกี่ยวกับด้านทางเดินหายใจเลย นอกจากนี้ค่ะ การรักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองทำแล้วยังไม่ดีขึ้น ถึงขั้นตอนที่ต้องมาพบแพทย์ ตรงนี้แพทย์จะต้องรักษาโดยวิธีการไหนคะ
ส่วนใหญ่ถ้ามาพบแพทย์นะคะ ก็จะมีอยู่สองกรณีเนาะ กรณีที่แบบยังเป็นไม่มากเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แพทย์ก็จะให้รักษาตามอาการนะคะ อย่างเช่นอาการที่เราเจอบ่อย
ค่ะ
ก็คือถ้าถ่ายเหลวเราก็จะให้ โอ อาร์ เอส เหมือนกัน
อื
นะคะ เหมือนที่แนะนำว่าให้ดูแลตัวเองที่บ้านด้วยวิธีนี้ก่อนนะคะแต่ถ้าสมมุติมีอาการอื่นอย่างเช่นมีไข้ก็จะให้ยาลดไข้
ม ค่ะ
หรือว่าถ้ามีอาเจียนคลื่นไส้หรือปวดบิดท้องก็จะให้ยาตามอาการที่มีอะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่เป็นเยอะๆ
อืม
หรือว่าบางคนไข้บางกลุ่มอะค่ะ ที่อย่างเช่นมีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสี่ยงในการติดเชื้อทั่วร่างกายได้ง่าย อันนี้อาจจะพิจารณาให้ยาปฏิชีวนะ
อื
ค่ะกับอีกแบบนึงก็คือคนที่รับประทานน้ำเกลือแร่ไม่ค่อยได้
มค่ะ
อย่างเช่นรับประทานเข้าไปแล้วก็อ้วกออกมา หรือว่า
ค่ะ
ถ่ายออกมาหมดเงี้ยค่ะ ก็อาจจะให้สารน้ำทางหลอดเลือดแทน
อื
กรณีพวกนั้นก็ต้องแอดมิดค่ะ
ม ค่ะ คุณหมอคะ แล้วแบบนี้อาการในผู้ใหญ่กับอาการในเด็กเนี่ยต่างกันไหมคะ
ไม่ต่างเลยนะคะอาการเด่นก็คือมีปวดท้องอาเจียนถ่ายเหลว
ต่างกัน ค่ะ
<laughs> เหมือนกันเลย
แล้วในเด็กก็ใช้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้เหมือนกันนะคะมีจุด
ค่ะ แต่ว่าน้ำเกลือแร่เวลาเลือกเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบชนิดที่เป็นของเด็กกับเด็กของผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าไปเลือกซื้อก็ต้องบอกเภสัชกรด้วยเนาะว่าอันนี้จะซื้อไปให้เด็กหรือซื้อไปให้ผู้ใหญ่รสชาติบางอย่างที่แบบเด็กรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> เนาะ
เป็นทริคนะที่ว่าการที่เรามีเกลือแร่ติดที่บ้านน่ะก็ต้องแยกด้วยเนาะว่านี่ของเด็กนะอันนี้ของผู้ใหญ่ค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจเหมือนกันค่ะ คุณหมอคะแล้วอย่างชนิดอาหารที่พบเจอบ่อยอะค่ะที่ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษนี่มีอะไรบ้างคะ
อืมก็ถ้าเกี่ยวกับอาหารนะคะที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษบ่อยๆก็ต้องดูว่าอาหารพวกสุกๆดิบๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มักจะไม่ถูกฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเนาะก็อาจจะทำให้มีอาการติดเชื้อหรือมีพิษสารพิษได้ค่อนข้างง่ายค่ะอย่างเช่นอ่ากินพวกลาบก้อยดิบหรือว่ายำทะเลอะไรเงี้ยค่ะที่แบบยังไม่ได้สุกเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะท้องเสียได้ง่ายเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะก็เป็นเมนูยอดฮิตเสียด้วยนะคะ
อืมใช่ในหน้าร้อนใช่ไหม
เป็นของโปรดของหลายๆคนเลยนะคะแต่ว่าพอของอร่อยที่เรารับประทานเนี่ยเป็นของที่ไม่ถูกสุขอนามัยตรงนี้ก็ทำให้เราเจ็บป่วยได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ใช่ ค่ะใช่แล้วค่ะนอกนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหมักดองอะค่ะหรือว่าอาหารกระป๋องนะคะถ้าสมมุติว่าเราจะไปเลือกซื้อแล้วกระป๋องมันดูลักษณะบุบบ้างบวมบ้างหรือมีสนิมอันนี้ก็แปลว่าอาจจะมีการรั่วแล้วก็ทำให้อาหารนั้นน่ะไม่อาจจะมีสารพิษเกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมเป็นข้อควรระวังที่
ใช่
เราต้องสังเกตนะคะในการเลือกรับประทานหรือการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์บางอย่างนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีอีกไหมคะคุณหมอคะ
ก็จะเป็นพวกอาหารที่บูดง่ายอะค่ะอย่างเช่นพวกกะทิเนาะ
ค่ะ
หรือว่าพวกอาหารที่ผ่านการปั้นด้วยมืออย่างเช่นขนมปังหรือว่าซูชิต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเสี่ยงได้ง่ายหรือน้ำแข็งที่ผ่านโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อื
ที่มีปนเปื้อนเชื้อโรคง่ายอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ม ค่ะนอกจากนี้ค่ะเมนูยอดฮิตเลยที่ทำให้มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเป็นอาการอาหารเป็นพิษมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็เมนูที่เราเจอบ่อยในหน้าร้อนนะคะก็อย่างเช่นลาบก้อยดิบเลยนะคะอาหารสุกๆดิบๆเราควรเลี่ยงนะคะแล้วก็พวกยำทะเลต่างๆนะคะกับอาหารหรือขนมที่มีกะทิอะค่ะถ้าเกินหนึ่งวันส่วนใหญ่จะบูดแล้วค่ะก็ต้องเลี่ยงเนาะอ่ากับอันที่เจอบ่อยก็จะเป็นพวกข้าวมันไก่หรือว่าสลัดที่มีธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะตัวธัญพืชจะบูดง่ายค่ะขนมจีนส้มตำหรือว่านมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อนะคะอันนี้ก็จะเจอได้บ่อย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นอกจากเมนูอาหารทั่วไปอยากให้คุณหมอช่วยเตือนถึงโรคอาหารเป็นพิษที่เกิดจากเห็ดด้วยค่ะ
ก็สำหรับเรื่องเห็ดนะคะเห็ดมันก็จะมีทั้งเห็ดที่มีพิษและไม่มีพิษค่ะแล้วก็ทางเหนือเราก็เจอเยอะใช่ไหมคะว่าในช่วงหน้าร้อนก็มักจะรับประทานเห็ดพิษมาแล้วเข้าโรงพยาบาลหรือบางคนก็ท้องเสียเนื่องจากว่าเห็ดเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันระหว่างเห็ดพิษกับไม่มีพิษเพราะฉะนั้นเวลาจะรับประทานจริงๆเนี่ยต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆแล้วก็ให้คนที่เขาดูออกอะเนาะเป็นคนเลือกให้เรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็ดเนี่ยค่อนข้างจะเสียง่าย
อ
นะคะเพราะฉะนั้นืเนี่ยก็ถ้าได้มาสดๆก็ควรที่จะปรุงและรับประทานเลยไม่ควรเก็บในตู้เย็นหลายวันหรือว่าปรุงทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
วันหนึ่งก็อาจจะบูดได้แล้ว
คุณหมอคะแล้วในกลุ่มเพื่อนที่เรารับประทานด้วยกันน่ะถ้ามีเราคนเดียวที่เป็น แล้วคนอื่นไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้นะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยก็หายได้เอง บางคนก็อาจจะเป็นหนักเป็นเบาไม่เท่ากัน หรือบางคนที่มีภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติหรือบกพร่องเนี่ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะเสี่ยงในการติดเชื้อง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เราก็อาจจะกังวลว่า เอ๊ะ เราไปกินตัวอื่นมาหรือเปล่า แต่ว่าในทั้งวันเนี่ยเราลองสังเกตอาการตัวเองว่ากินกับเพื่อนๆ แต่เพื่อนไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
แต่ตัวเราเองพบว่ามีอาการเหมือนอาหารเป็นพิษนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่แท้จริงแล้วก็เป็นไปได้นะที่มาจากอาหารจานเดียวกันนี่แหละแต่อีกคนนึงมีภูมิคุ้มกัน
เป็นไปได้ ค่ะ อาจจะ
ร่างกายของเขาต้านได้อย่างนี้เหรอคะคุณหมอคะ
ใช่บางคนก็หายได้เองอะค่ะ
อ๋อ ร่างกายต้านได้หายได้เองแต่บางค่นก็พอเจอแล้วก็อาการหนักอาการรุนแรงเลย
ใช ค่ะ
อยากจะให้คุณหมอฝากถึงผู้ฟังระมัดระวังตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของอาการอาหารเป็นพิษค่ะ
อืม จริงๆข้อควรระวังที่อยากจะเตือนก่อนนะคะ ก็คือเวลาอาหารเป็นพิษเนี่ย ห้ามกินยาหยุดถ่ายค่ะ เพราะว่าหลักๆของการรักษาอาหารเป็นพิษเราอยากขับเชื้อออกใช่ไหมคะอยากขับสารพิษออก
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าเรากินยาหยุดถ่ายเนี่ย มันจะทำให้สารพิษหรือว่าเชื้อโรคยังอยู่ในตัวเรา
อื
บางทีจะติดเข้ากระแสเลือดได้และเสียชีวิตได้
ม
ก็คือห้ามทานยาหยุดถ่าย
อืมสำคัญเลยค่ะ
นะคะ อ่า กับอีกอันก็คืออย่าซื้อยาปฏิชีวนะมารับประทานเองค่ะ เพราะว่าบางคนทานผิดทานถูก หรือว่าทานทานหยุดหยุดทำให้เชื้อดื้อยาได้ง่าย
อ๋อค่ะ
อ่า กับบางคนเนี่ยถ้าเป็นอาหารเป็นพิษบ่อยๆ แล้วก็กินยาตัวเดิมซ้ำๆ บางทีมันจะมีเชื้อแบคทีเรียที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเกิดเป็นเชื้อที่รุนแรงขึ้น อันนี้ก็อันตรายกับชีวิตเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทานแค่ โอ อาร์ เอส ก็พอค่ะ ไม่ต้องรีบทานยาปฏิชีวนะนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับอาการอาหารเป็นพิษนะคะ พูดถึงหลายคนบอกเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นต้องมาพบแพทย์ได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่กังวลใจเหมือนกันนะคะเป็นทีนึงก็ทรมาน
ค่ะ
เหมือนอาการอยู่ก็หนักขึ้นมานั่นเองนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านที่เคยมีอาการเหล่านี้จะนึกออกว่า โอ๊ย พอเป็นทีรุนแรงเลย
ค่ะ
คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
อืม ก็ที่อยากฝากนะคะ ก็วิธีการดูแลตัวเองค่ะ ก็เนื่องจากอาหารเป็นพิษก็เกิดจากที่เรารับประทานเข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูตั้งแต่กระบวนการรับประทานเลย ตั้งแต่หนึ่งเลยล้างมือนะคะ ก่อนหยิบจับรับประทานอาหารเข้าปากตอนต้นนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องล้างมือให้สะอาด
ค่ะ
คล้ายๆโควิดเลยค่ะ ก็คือล้างมือบ่อยๆเนาะ ด้วยน้ำสบู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำมือให้สะอาดก่อน อ่า ถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนที่เราอาจจะติดเชื้อได้ อย่างเช่นภาชนะในการใส่อาหารอย่างเงี้ยค่ะ ภาชนะเนี่ยควรที่จะแยกระหว่างอาหารสด อย่างเช่นเนื้อดิบอะไรเงี้ยนะคะ ที่ก่อนปรุงกับภาชนะที่ปรุงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ภาชนะที่สะอาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอาหารแล้วค่ะ ที่เราได้พูดถึงในตอนต้นนะคะ ว่าอาหารต้องปรุงสุก แล้วก็ใช้อาหารที่สดใหม่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นอาหารที่เราซื้อมา
ค่ะ
อย่างเช่นเกินสี่ชั่วโมงละ อันนี้ถ้าจะรับประทานควรที่จะอุ่นซ้ำค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้ารับประทานไปรสชาติมันเปลี่ยนแปลงไป อันนี้แปลว่ามันเน่าละ ก็ต้องทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายเนาะ
ค่ะ
ก่อนรับประทานเออก่อนเลือกซื้ออาหารเนี่ยก็ต้องดูทั้งวันผลิตวันหมดอายุ ทั้งก่อนซื้อและก่อนรับประทานทุกครั้งค่ะ
ค่ะ
อ่ากับสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของอาหารเป็นพิษบางทีจะติดจากแบบอุจจาระได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งก็ควรที่จะล้างมือให้สะอาดเช่นกัน
อืม ค่ะ วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาพูดคุยกับอาจารย์หมอนะคะ ทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็มีความรู้จักกับโรคของอาหารเป็นพิษมากขึ้น เพื่อที่จะได้นำไปใช้นะคะ ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดเป็นโรคอาหารเป็นพิษนะคะ แล้วก็คอยระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง ณลินี ยิ่งชาญกุล อาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา